for that yeah moving that way let's go hey big man oh I've been down be grateful I'm coming to assist you. Are hey focus do not let them best you again okay. ah Ugh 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 ugh. Hoa, yah le gân. Enemy started đồ

โอ้ยใช่โอ้โหไปกันแล้วใช่ค l l ลีได้เอามาก่อนนะฮะเผื่อเจอเก็บเก็บเลยกันนะเวลานะฮะขี้เกียจเติมชิลผมแจกเลยแล้วกันนะป้าป้าแจกแจกสแกนให้ทีรันเฮาส์ ผมรู้สึกมึนๆหกง่วงว่าไงไม่รู้นะวันนี้เปิดน,นี้เลยเฮ้ยโอยโ,โอ้ยอ้ยโอ้อ้ยโอ้ยย้ยอ้ยรอ้้ยโย i s ออ สุดท้ายโอเคก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับคนหายหมดแล้วโอเคผมว่าตรงนั้นคนเยอะตรงนั้นคนเยอะ เม่กี้ก็แป,กแปกแลกๆนะผมจิ้มฟ้าให้ก็ไม่เอานะเออโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเด็ดเด็ดเด็มันดูได้ยังไงนะ่ะไอ้ที่เป็นรูปกระโหลกผมดูในแผนที่ไม่ได้แล้วเหรอไม่ใช่ว่าแต่ก่อนมันดูได้เลยฮะผมไปเช็คต้นทางให้ก่อนแล้วกันนะานนหายเลยมะหายเลยอยู่นี้แหละโอเค ไปไปไป <c oughs> บุกแล้ว <c oughs> ผมเปิดให้ก่อนทีมเนี้ยนะเดี๋ยวผมขึ้นไปแคมก่อนโดนจ้า <c oughs> <c oughs> as a cap shooting our target is here give you need 1 and go down 1 let let's put you in a bind i'm under fire oh recharging ใช่ช่วยทีมก่อนช่วยทีมก่อนทีมผมมาแล้วเช็ down แล้วจะกลายนี่ก่อนไปอุ้ยติดอะไรนะ่ผม Shattered an enemy. Yeah. Our squad is weak. Recharging sheep moving here. I'm under fire. Enemy far off. These bonds aren't easily broken. Enemy shield cracked. I have the hour. มาพี่มาเฮ้ยมันจะได้พี่พี่เขียวอยู่ไหนอเอ่ยพี่เขียวผมรอนมโอ้โหอีกหนึ่ง โอ้โหพี่เขียวผมทำะไรเนะี่ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหจบแล้วทีมผมได้เข็มนี้มันได้อย่างไรท่านได้เข็ม2 5 0 0ันได้อย่างไร นั่น2,000ใช่ไหมไม่ใช่2,500นะครับมีือ3,500ด้วยนะฮะนั่นน่ะใช่ไหมโอ้โห3,500ปลอม24เจ้าช่วย